มาตามคำเรียกร้องนะฮะกับคอร์ส Mock Test ของพี่ปั้นนะฮะยิ่งใกล้สอบแล้วต้องรีบหาให้เจอนะว่าจุดไหนที่น้องยังอ่อนต้องเติมต้องเสริมต้องเพิ่มแล้วคอร์สนี้เนี่ยคอร์สนี้จะช่วยน้องได้ยังไงห้ามพลาดคลิปนี้นะครับก็พอใกล้สอบเนี่ยน้องหลายคนก็ต้องข้อสอบเก่ามาทำจริงแม่แต่ว่าด้วยความที่เป็นหลักสูตรปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่ข้อสอบปีหกสี่หกห้าที่ครบทั้งชุดถ้าเก่ากว่านั้นเนี่ยมันจะมีบางข้อที่เป็นหลักสูตรเก่ามันก็เอามาใช้จับเวลาทั้งชุดไม่ได้ถูกไหม แล้วพอมีแค่หกสี่หกห้าเว้ยน้องก็ทำวนไปรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่ทำจนข้อสอบช้ำทำจนจำเฉลยได้แล้วแน่นอนว่ารอบหลังๆคะแนนมันก็จะเยอะผิดปกติไม่สะท้อนความจริงถูกไหมในคอร์สนี้นะฮะพี่ปั้นกับทีมวิชาการเนี่ยตั้งใจมากที่จะแต่งโจทย์ขึ้นมาให้มันเทียบเคียงข้อสอบจริงทั้งระดับความยากการใช้ภาษาการเรียบเรียงเนี่ยให้มันเหมือนเป๊ะตามข้อสอบจริงเลยรวมถึงแต่งอิงตามหลักสูตรสสวทด้วยแม้กระทั่งสัดส่วนที่ออกในแต่ละบทเนี่ยทั้งสามสิบข้อเนี่ยอิงตาม test blueprint เป๊ะเป๊ะเลยและอยากกระซิบบอกน้องว่าคอร์สนี้เนี่ยเป็นโจทย์ unseen นะคือน้องไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนแน่นอนเอาจริงนะการจำลองสอบข้อสอบแค่ หนึ่งถึงสอง ชุดเนี่ยไม่พอหรอกเพราะเลขม.ปลายนี่เนื้อหาเยอะมากทั้งจุดเน้นจุดวัดจุดหลอกจุดเข้าใจผิดเนี่ยเพียบเลย พี่เลยจัดหนักให้เลยฮะคอร์ส mock คณิตหนึ่งเนี่ยเอาไปเลยหกชุด mock คณิตสองอีกสี่ชุดอ่าและที่ต้องเจอข้อสอบเยอะขนาดนี้เพื่อวัดความรู้ให้ครบทุกจุดในทุกบทของคณิตม.ปลายเวลาน้องสอบ mock เนี่ยก็จะมีทั้งข้อที่ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ถูกไหม ไอ้ข้อทำไม่ได้เนี่ยพอไปอ่านเฉลยก็งงไปถามเพื่อนเพื่อนก็ตอบไม่ได้สุดท้ายก็ทักมาถามพี่นี่แหละ inbox แตกแทบทุกปี ซึ่งมันดีนะที่น้องเจอจุดอ่อนของตัวเองแต่มันจะดีกว่าถ้าน้องเจอและรู้วิธีแก้มันด้วยฉะนั้นในคอร์สนี้เนี่ยพี่จะสอบจริงเลยสามสิบข้อเก้าสิบนาทีพร้อมทั้งเฉลยละเอียดแบบยิบยิบเลยทั้งวิธีเต็มและก็วิธีลัดด้วยเพื่อจะได้รู้จุดเสริมจุดที่ต้องแก้และเข้าใจมันจริงๆไม่ว่าน้องจะอ่อนนะหรือว่าเก่งจะอ่านทันหรืออ่านไม่ทันจะเก็บมาครบหรือยังเก็บไม่ครบสุดท้ายปลายทางน้องก็ต้องเจอข้อสอบจริงแบบนี้ในห้องสอบอยู่ดีถูกไหม ดังนั้นมาเก็บให้แม่นและแน่นในคอร์สนี้ดีกว่าทั้งหมดนี้นะในคอร์ส Unseen Mock คณิตหนึ่งทั้งสอบแล้วก็เฉลยละเอียดเนี่ยรวมยี่สิบเก้าชั่วโมงราคาปกติ สองพันเจ็ดร้อย บาทลดเหลือแค่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นส่วน mock คณิตสองนะฮะทั้งสอบและเฉลยเนี่ยสิบสี่ชั่วโมงราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทลดเหลือแค่แปดร้อยเก้าสิบโอ้โหซึ่งจะมาเป็นแฟ้มน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะฮะข้างในเนี่ยก็จะมีกระดาษคำถามที่เป็นตัวข้อสอบแล้วก็กระดาษคำตอบให้น้องได้ลองฝนแบบจริงๆเลยและยังไม่พอนะพี่มีไฟล์ พี ดี เอฟ ให้ด้วยน้องสามารถทำซ้ำได้เต็มที่จัดหนักจัดเต็มและยังมีแบบประเมินให้น้องมากรอกคะแนนหลังสอบเสร็จเพื่อวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบคะแนนกับเพื่อนๆคนอื่นๆในคอร์สด้วยนะฮะ และยิ่งไปกว่านั้นนะฮะสำหรับน้องที่สมัครทั้ง mock คณิตหนึ่งและคณิตสองพร้อมกันเนี่ยลดเพิ่มไปเลยสี่ร้อยบาทเหลือแค่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นและห้าร้อยออเดอร์แรกนะฮะนี่แจกนี้เลยนาฬิกาจับเวลาน่ารักน่ารักแบบนี้ช้าหมดอดนะยังยังไม่หมดนะสำหรับลูกศิษย์ที่เคยลงคอร์สติวสอบเข้าหรือใครที่จะสมัครคู่กับสองคอร์สนี้นะฮะลดเพิ่มไปเลยสองร้อยบาททั้งเดียวทั้งแพ็คนะดูรายละเอียดเพิ่มเติมคลิกเลย